คำถามจากทางบ้านครับแพม มือถือไม่เกิน 3,000 อัปเดตนานๆอ่ะมีแนะนำปะ
โอ้มันมีตัวเดียวครับ นั่นก็คือ Galaxy A07 ตัวนี้อัปเดตเท่าไหร่ 6 ปี
6 ใช่
คือถ้าตอนนี้ลูกคุณประมาณ 15 นะ อีก 6 ปีนี้ลูกคุณบวชพอดีเป๊ะ
<laughs> ใช่
โอ้โห อัพอะไรนานขนาดนั้น แล้วเขาได้ AI อะไร Gemini อะไรมาด้วย
ใช่ครับ
ที่สำคัญจากที่เราเคยบอกไปแรม4อ่ะมันจะแบบ lag ๆ ถูกปะแต่ตัวนี้ลื่นเฉย
โอ้โห ตัวนี้ลื่น เพราะเขาได้ One UI นี่
One UI
One UI 7 ด้วยนะ
ใช่
คุณดูดีไซน์ปีนี้ โอ้โห ไม่ได้แพ้เรือธงเลยนะ คุณดูดิ สวยมาก
ใช่ตัวนี้มาพร้อมสเปคอะไรนะ
Helio G99 ครับ
แล้วก็แรม4 Storage 64 ตัวเริ่มต้นไม่เกิน 3,000 2,900 ป้าเปิดราคา
ใช่ตัวเริ่มต้น โอ้ยราคานี
แต่ถ้าเกิดคุณใส่โค้ดอะไรก็ตามแต่
้
ผมว่า
ถูกกว่านี้อีก
2,000 ต้นๆน่ะ
ใช่แล้วถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้นะ คุณได้แถมหัวชาร์จด้วย
อ๋อเหรอ
เออ25 วัตต์อุ้ย
คุณอวยอ่ะ
เอา
ก็มันแถมอะ
ก็ราคานี้
แล้วคุณได้ซัมซุงด้วยไง
Auto Blocker นะ
เออ
อุ้ย
แม่ส่ง message นะ ส่งเข้าไม่ถึงพ่อแม่เรา เขามีระบบป้องกันของเขา auto blocker
สบายเลยเล่น หวยอะไรก็เล่นไป
คนละเรื่อง
จอนี่อัปเกรดมาเป็น 90 เฮิร์ตซ์แล้วนะ จากจอเดิม 60
อ่ะเดี๋ยวรีวิวเลยไป
โอ้ย
และนี่ก็คือ
และนี่คือ
มีโค
โอ้โห
micro SD card จะจึงแก๊สซะด้วย
เป็น triple slot ด้วยนะ
โอ้โห
รองรับไมโครได้2 เทสูงสุดอ่ะ
เฮ้ย
โห เก็บรูปลูกหลานได้หมด
โอ้โห วันดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
สบาย
อาทิตย์สิ ไม่รู้จะคุ้มยังไง2,000 กว่าบาทเอง ดูรูปทรงดิ
ผมชอบมากปีนี้ทำแบบ
ทรงสวยนะ
ใช่ งานประกอบดีขึ้นเยอะนะ
สวยทุกรุ่นเลย
เอาจริงๆ
ผมติดนิดเดียวเอง
ติดอะไรอีกอะ
คือสีจอมันสวยไม่เท่า S25 Ultra แค่นั้นเอง
ราคานี้ เพิ่มอีกนิด
C47 ปะ
เพิ่มนิดยังไงวะ
มันเป็นสีที่มัน casual ขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะ รุ่นก่อนมันจะเป็นแนวแบบพาสเทลสดใสใช่ป่ะ แต่ปีนี้คุณดูสีดิ มันดูมีความหรูหราขึ้นเยอะเลยดูดิ เห็นป่ะ สีน้ำเงินเขาอะ
ข้างหลังอ่ะเขาเป็น layer
เหลือบเมาเมา
เหมือน gradient เหมือนคุณถ่ายวิดีโอ
นี่
8 บิตมา
ไปเรื่องไหนก็ไม่รู้เลย
และที่สำคัญ
ครับ
สารบริกูลหรือศูนย์บริการเขาทั่วประเทศ
ศูนย์บริการนี่ มีทั่วประเทศนี่ดีตรงนี้ จริงมันหาซื้อง่ายด้วยนะ
เผลอๆร้านขายน้ำเต้าหู้ยังมีขายนะ คุณผู้ชม
เอาเป็นว่า rate ราคาเนี้ยมั่นใจได้อัปเดต6ปีซื้อไปใช้ยาวๆ
ปกติแรม4มันไม่น่าไหวนะผมว่า
ใช่ใช่
ผมคิดว่าไม่น่าไหวตอนแรกเอาไหวเฉยเห็นไหม
ลื่นลื่นลื่น
ลื่นเฉย เนี่ยเพราะว่า One UI 7 ของเขา
นี่ใช่
แล้วดูรูปทรงเนี่ยก็ A56
เออจริง
อะไรก็ว่ากันไป
สวย นี่เห็นว่าทนด้วย IP 54 ด้วยตัวนี้
แล้วก็มี Gemini
รองรับ AI แล้วด้วย
มันจะไปจบที่ตรงไหนวะคลิปเนี้ย อ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เอ้า